สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับอเล็กบอลสูตร วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 9 นะครับ เดือนมกราคม ขณะนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ วันนี้นะครับผมก็ใช้แนวทางบอลรองนะครับ บอลรองด้วยคอนเซปต์นะครับ ทีมต่อเนี่ยกับทีมรองเนี่ยอันดับต้อง ห่างกันครับ ห่างกันไม่เกิน 3 อันดับนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคู่ที่ผมจะนำเสนอ บอลรองก็คือคู่ เอ็กเซลซิเออร์นะครับเจอกับเดนฮานะครับเป็นลีกฮอลแลนด์ดิวิชั่น2ครับเตะเวลาบ้านเราก็ 2 ทุ่มครึ่งนะครับคู่นี้นะครับเป็นเอลเซ็กซิเออร์นะครับอันดับ2นะครับเจอกับ เดนฮาร์กอันดับ4นะครับก็ ทั้งคู่เนี่ยก็ อันดับใกล้เคียงกันนะครับอันดับ2แล้วก็อันดับ4นะครับทำไม ผมถึงเอาคู่นี้นะครับมาเป็นทีเด็ด บอลรองขั้นเทพนะครับ หนึ่งเลยนะครับ สักครู่นะครับ
โอ้
หนึ่งเลยนะครับคู่นี้นะครับถ้าทีมเจ้าบ้าน จะชนะทีมเยือนเนี่ย ต้องต่ออย่างน้อย ครึ่งลูกขึ้นไปนะครับซึ่งคู่นี้นะครับทีมเจ้าบ้านต่อแค่ปอเองนะครับก็ แปลว่า ทีมเยือนนะ มีสิท
ว่าจังไดวะ
ธิ์แล้วก็ภาษีสูงมากนะครับที่จะ มายันเสมอแล้วก็ ชนะทีมเจ้าบ้าน
เกม
ได้นะครับเพราะว่า ด้วยราคาปอแบบนี้นะครับส่วนมากทีมรอง จะมานะครับกับ สูตรบอลรองแบบนี้นะครับ ผลนะครับจบ 90 นาทีนะครับออกมาเท่าไหร่นะครับผมจะ มาสรุปอีกทีนะครับว่า บอลรองลักษณะแบบนี้จะเข้าหรือเปล่านะครับสวัสดีครับ